안녕하세요 안녕하세요 พบกับ channel สเลโยเคเกนฮวนนะคะ หลังจากที่เราขอโทษทีนะคะ ที่เราลบคลิปนั้นไปนะคะ มันมัวมากนะคะ ที่เราอัดเนาะ คลิปที่เราอัดนะคะ มันมัวมาก มัวแบบมัวสุดๆทำไมเราไม่อัดคลิป เพราะว่าเรานี่ติดดูกับนี่เว็บดูอนิเมะนะคะ นี่ติดดูเว็บดูการ์ตูนอนิเมะ ติดดูการ์ตูน ติดดูเว็บการ์ตูนอนิเมะนะคะ เครื่องนี้ก็ยังเอาเดี๋ยวกลับไปดาวน์โหลดแอป อัดคลิปเหมือนเดิมนะคะ แค่มาเล่นเกมข้ามเวลาเฉยๆแค่มาลองเล่นดูเฉยๆว่ามันเป็นไงสนุกไหม เดี๋ยวรับของให้ครบวันก่อนถึง ลบแล้วก็ติดตั้งอย่างนี้แหละค่ะ อีกเครื่องหนึ่ง ไปกันเลยไปในเกมเรียกข้าว่าท่านอ๋องกันเลยไป ซึ่ง เห็น GM อัปเดตมาใหม่มากบ้ามากเลยนะ แบบอัปเดตบ่อยมาก ไม่รู้อัปเดตอะไรนะไอ GM A เนี่ย ที่เข้าว่าท่านอ๋องเนี่ย แอปอัปเดตอะไรไม่รู้มาบ่อยเกิน บ่อยเกิน บ่อยจริง บ่อยมาก บ่อยแบบบ่อยสุดๆ บ่อยโคตรอะ ตานิดนึงนะคะ เน็ตมันแบบปิงๆหน่อยนะ อันนี้น่าจะไม่ทันแล้วนะคะ คือเพื่อนขุดไปหมดแล้วอะ ไม่ทันอะเพื่อนขุดไปหมดแล้วอะ เสียดาย เสียดายไม่ทันคือนอนหลับเพลินไปหน่อย เดี๋ยววันนี้ ก่อนจะนอนตอน6 โมงเช้าเดี๋ยวจะรีวิวขนม แปลกๆจากเซเว่นให้ดูนะคะ ว่ามันมีขนมอะไรมาแบบแปลกมากเนาะ แบบแปลกสุดๆแปลกโคตรอะแบบแปลกๆอะ อันนี้ไม่ได้อะ เซ็งเลย เกมที่พี่แป้งเล่นชื่อว่าอะไรไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็ เหมือนเดิมนะ ไอ้ที่เพิ่มเติมน่าจะตรงนี้แหละ น่าจะเพิ่มเติมตรงนี้แหละ ญาติอะไรประมาณนี้ แม่สื่อ ลูกสองคนนี้แต่งงานออกไปแล้วนะจ๊ะเหลือแต่สองคนเนี้ยยังไม่ได้แต่งงานนะ ใครที่เล่นเกมเนี้ย เนี่ยขอลูกสองคนนี้ได้นะคะ ID ตามนี้เลยนะ ID ตามตรงนี้เลยนะจ๊ะ ID ตามตรงนี้เลย ก็จะได้เลื่อนขั้นและก็จะเป็นขุนนาง หลังขั้นที่4แล้วคือ ตรงนี้ติด Roblox หนักมากติดแบบไม่ได้อัดคลิปเลยอะ ติดแบบหนึ่งอะหนักสุดหนักจริง ติดหนักมากติดแบบหนักโคตรอะไม่มีเวลาอัดคลิป ลง YouTube อะไรอย่างนี้ เราจะมาสาระใน ไม่ได้นะคะรอให้ไอเวลารับของรางวัลหมดก่อนนะคะ อันนี้มันรัดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเติม อุ้ย เราจะไม่ปกป้องนะคะเราจะให้เขา อันนี้น่าจะไม่มีใครมาเรียนแล้วนะ คือมัน ดูเวลาก่อนนะคะเราจะปกป้องจนกว่ามีเพื่อนมาเรียน อันนี้ตัวละครเรานะคะ นี่คือตัวละครของเพื่อนนะคะขุนนาง นี่คือขุนนาง ขุนเราปั่น ไวมากนะคะ อีกเครื่องหนึ่งก็ มันก็สนุกดีนะคะ เกมที่ เล่นอยู่อีกเครื่องหนึ่งเนี่ยเกมใหม่เกมที่ออกมาใหม่ตามเล่นตามพี่แป้งเดี๋ยวจะลบ แล้วก็ติดเดี๋ยวลบติดอยู่นี่แหละค่ะ เพราะว่ารอ โทรศัพท์เครื่องใหม่สำหรับไว้สำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะ อะไรประมาณนี้ นี่อัปเกรดใหม่แล้วนะคะ อัปเกรดใหม่แล้วนะคะสามารถนั่งได้กดเข้าร่วมงานอย่างนี้ได้นะคะ นี่คืออัปเดตอีกหนึ่งอย่างเดี๋ยวขอดูชื่อเพื่อนก่อน3ใช่ไหม ตัวแค่2ก็พอ เอาแค่2ก็พอ เอาแค่2เนาะแบบวันนี้นี่เกินไป วันนี้นี่เกินไป อันก็เหมือนกัน3ไปเลย ก็มันเหลือแค่นี้ แล้ว ไม่เราจะไม่ อันนี้ไม่ใช้ เราจะมา มันโอ้โห เห็นราคา จัดงานแล้ว เราว่าไปเก็บตำลึงดีกว่านะคะ เราจะมาเก็บตำลึงตรงนี้ เราก็กดคารวะไปนะคะใครเล่นใหม่นะคะใครที่เข้ามาเล่นแนะนำเซิร์ฟนะคะเล่นปีเซิร์ฟนี้นะคะเซิร์ฟที่ดิฉันอยู่นะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวขอดูเซิร์ฟ ขอดู เซิร์ฟก่อน61นะคะ เซิร์ฟ61กับเซิร์ฟ เดี๋ยวสลับเซิร์ฟตรงนี้ให้ดู เจอจะจะเจอจังจังเจอจะจะเจอจังจัง เจอจะจะเจอจังจังเจอจะจะเจอจังจัง เจอจะจะเจอจังจัง ที่สิ่งเครื่องหนึ่งคือกำลัง ไอ้นี่เครื่องนึงอยู่ สลับเซิร์ฟ
了解。秒単位で報酬をもらうよ。仕事は仕事、商売は
เซิร์ฟนี้นะคะเราเล่น เซิร์ฟนี้ด้วยนะ
最も怖いのは、あなたが失望するのを見ることよ。
เซิร์ฟนี้ก็ อันนี้ก็ ไม่ได้ไอ้นี่ <laughs> ลืมเผลอหลับไปหน่อย เผลอหลับ
やあ、何か用かい？
อะไรอ่ะตกปลาหน้าร้อนเหรอ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริม ตลิ่งฉันน่าเสียดายจริงๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปได้ละ บาย